หัวเราะตามไม่ได้จริงมาเรามาเข้าเรื่องสาระความรู้กันดีกว่าครับ
ค่ะ มาเรื่องต่อไปนะคะพี่เพียวเคยเจอประสบการณ์ละเมอไหมคะ
ไม่เคยเจอนะครับพี่เพียวเคยเจอแต่เจอละไมฮะ
เจอละไมคืออะไรคะ
ใจละเมอครับ
โอ้โหแบบมีเล่นมองเล่นมุกจะบอกว่าเรื่องของการละเมอเนี่ยวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนที่เคยนอนละเมอนะคะ
<laughs> ครับ <laughs>
จะต้อง อยากฟัง <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะได้มีวิธีแก้ไขกันเพราะว่าบางทีเนี่ยคือเราก็ไม่ได้ละเมอธรรมดาบางคนเนี่ยละเมอถึงกับเดินเลยนะ
อ่าแน่นอน ถูกต้องครับ อ่าพี่เพียวเคยใช่พี่เพียวเล่าให้ฟังนิดนึงนะก่อนที่เราจะไปเข้าความรู้นะพี่เพียวเคยนอนหลับนะฮะแล้วก็แม่เคยเล่าให้ฟังว่าพี่เพียวตื่นแล้วก็เดินลงมาชั้นล่างไม่ตกบันไดด้วย
ใช่แบบหลับตาเดินใช่ไหมคะ โอ้โห ไม่ตกบันไดด้วย
ลงมาปัสสาวะครับแล้วก็ขึ้นไปนอนต่อแต่ว่าตอนนอนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ละเมอจริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงๆครับแล้วก็ขึ้นไปนอนแต่ว่าใช่ไม่ได้นั่งไม่ได้ลงไปนอนด้วยนะกะเกาะแบบเตียงอ่ะแล้วก็หลับเลย
คือไม่รู้ตัวเลย แล้วก็หลับโอ้โห
เท่มาก
คือจะบอกว่ามันก็อันตรายนะถ้าเกิดว่าคิดดูสิเราเดินแล้วตกบันไดอย่างเงี้ยจะทำยังไงจริงไหม
ครับ อ่าใช่แต่พี่ว่ามันอาจจะมีอะไรที่อันตรายมากกว่านั้นนะ
อ่ะ
เรามาฟังข่าวกันเลยดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ อาการละเมอของเด็กๆนะคะอาจจะแสดงออกเพียงระยะเวลาสั้นๆแต่ก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่วิตกกังวลได้นะคะเพราะเด็กแต่ละคนอาจมีอาการแตกต่างกันอีกทั้งสาเหตุของการละเมอก็บอกได้ไม่ชัดเจนว่าเกิดจากสาเหตุใดอาจมาจากสิ่งกระตุ้นทั้งภายในและภายนอกที่เด็กได้รับ
ครับ
เช่นเห็นภาพน่ากลัวหรือทำกิจกรรมตื่นเต้นจนเกินไปทำให้เกิดฝังใจเก็บไปนึกในช่วงเวลาที่หลับอีกประเด็นหนึ่งนะคะคือพัฒนาการของระบบประสาทซึ่งจะเกิดเฉพาะกับเด็กบางคนที่มีระบบประสาทเจริญเติบโตไม่เต็มที่ทำให้ละเมอตื่นกลางดึกค่ะ
ครับผมอาการละเมอนะครับมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะเช่นละเมอร้องซึ่งอาจจะร้องไห้สลับกับการยิ้มหัวเราะ
ค่ะ
และละเมอนะครับพูดส่งเสียงร้องเบาๆหรือถึงขั้นพูดเป็นเรื่องเป็นราวนะครับแล้วก็หยุดไปเองละเมอเดินก็มีนะครับมักจะเกิดกับเด็กโตลูกอาจจะเดินไปรอบห้องหรือเดินออกไปนอกห้องทั้งที่ไม่รู้ตัวและเมื่อตื่นก็จะจำอะไรไม่ได้เช่นกันครับ
เหมือนพี่เพียวเลยนะคะอย่างนี้
ครับผม
และการนอนละเมอของเด็กนะคะเป็นอาการที่แสดงออกในช่วงที่นอนหลับโดยไม่รู้ตัวหรือช่วงที่หลับลึกสามารถนอนละเมอได้บ่อยเช่นเดียวกับผู้ใหญ่ไม่ใช่พฤติกรรมที่เป็นอันตรายหรือผิดปกติแต่อย่างใดยกเว้นบางกรณีเช่นการละเมอเดินนะคะอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ
ครับผมหากลูกละเมอบ่อยๆเป็นๆหายๆนะครับคุณพ่อคุณแม่ควรปรึกษาคุณหมอเพราะผลจากการละเมอบ่อยๆจะทำให้เด็กพักผ่อนนอนหลับไม่เต็มที่ส่งผลให้เรื่องของสุขภาพทางที่ดีนะครับควรป้องกันหรือปรับพฤติกรรมเรื่องนี้ครับโดยมีคุณพ่อคุณแม่คอยดูแลเช่นนะครับหากลูกมีอาการในช่วงเวลาสั้นๆไม่มีอาการอื่นร่วมด้วยก็ถือว่าไม่เป็นอันตรายครับการปลอบหรือการโอบนะครับโอบกอดเพื่อให้ความอบอุ่นและคลายความกังวลก็ช่วยได้ไม่น้อยนะครับ
ค่ะลดเวลานอนกลางวันลงนะคะเพื่อให้ลูกนอนกลางคืนนานขึ้นเพราะการนอนกลางวันมากเกินไปเนี่ยมักทำให้ลูกไม่ยอมนอนค่ะ
ครับผมหลีกเลี่ยงการเล่นโลดโผนรุนแรงนะครับในเวลากลางวันโดยเฉพาะช่วงก่อนนอนเพราะจะกระตุ้นลูกมากเกินไปส่งผลให้มีอาการตกใจ และนอนละเมอในตอนกลางคืนครับ
ค่ะ หากิจกรรมสบายๆนะคะ เหมาะกับวัยของลูก เช่น เล่านิทาน ฟังเพลงนะคะ เพื่อลดความตื่นเต้น ผ่อนคลายอารมณ์และสมองก่อนเข้านอนค่ะ
ครับ การนวดตัวตามส่วนต่างๆของร่างกายลูก ช่วยเพิ่มความผ่อนคลายกล้ามเนื้อและร่างกายนะครับ ซึ่งช่วยลดอาการตึงเครียดได้บ้าง
สุดท้ายนะคะ กับเทคนิคง่ายๆเลยนะคะ ด้วยการจัดห้องนอนในบรรยากาศเงียบสงบ โปร่งสบาย เพื่อให้ลูกหลับสบายและก็หลับสนิทค่ะ
ครับผม อ่าฮะ นี่เป็นไงพี่เพียวไม่ได้โม้นะ บอกแล้วว่าพี่เพียวเคยละเมอแล้วก็เดินจริง
โอ้โห อย่างนี้นี่น่ากลัวมากเลยนะคะใช่ค่ะ
ๆน่ากลัวนะ จริงๆพอมาคิดดูแล้วถ้าตกบันไดหัวแตกขึ้นมานี่เป็นปัญหาต่อเลยนะครับ
นั่นน่ะสิคะ แต่ว่าก็มีวิธีแก้ไขนะคะ ก็ง่ายๆ บางทีเราอาจจะจัดห้องให้แบบว่าน่านอนอะไรอย่างนี้ทำให้เราแบบหลับสบายแล้วก็หลับลึกไม่ละเมอนะคะ
ถูกต้องฮะ <laughs> ต่อไปพี่เพียวคงไม่ละเมอแล้วครับ
นั่นน่ะสิคะ
ครับ อ่า ต่อกันที่เรื่องต่อไป